เอาเชือกอะเตรียมละจะปลูกยังไงก็ไม่อยู่อยู่ไม่ได้รับไม่ไหว หมดแรงเลยอะหมดกำลังใจทำงานจริงๆอะค่ะ เพราะเงินที่เราเราหามามันมันยากลำบากแล้วมันเหนื่อย คือต้องยกของกว่าจะได้แต่ละบาทมันหนักหนาแล้วเราก็บอกกับผู้ต้องหาแล้วนะว่าเงินก้อนนี้ก้อนสุดท้ายแล้วนะ สุดท้ายมันพังอะวันนั้นมีคนแชร์มาในส่วนของเพจบิ๊กเกียนตอนแรกเราท้อแล้วแหละเราหมดกำลังใจแล้วแหละว่าจะได้คืนไหมอะแล้วไม่ได้คืนแล้วก็ตามตัวเขาไม่เจออยู่แล้วเฮ้ยเราก็เข้าไปปรึกษาเขาเลยว่าทำยังไงของเราสามสิบหกล้านช่วยเราหน่อยได้ไหมพวกเราเดือดร้อนกันทุกคนทุกคนมีปัญหากันทุกคนเลยนะแล้วเราก็มีกำลังใจที่จะสู้ทุกคนดีใจมากเราได้บอกกับทุกคนในกลุ่มผู้เสียหายร้อยกว่าคน เราบอกทุกคนว่าเรามีความหวังกับเพจบิ๊กเกียนแล้วนะเขาจะมาช่วยเราแล้วนะทุกคนดีใจมาก พร้อมที่จะให้ข้อมูลทุกอย่าง
ครับคือตอนนี้ในส่วนของน้ำเย็นเนี่ยทางผู้เสียหายเนี่ยได้มาแจ้งความดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วนะครับในขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะรวบรวมหลักฐานนะครับในเรื่องคดีฉ้อโกงประชาชนนะครับให้เพื่อขออนุมัติหมายจับนะครับให้เร็วที่สุดนะครับ
โดนนางสาวรัตนาพรอ่อนอุทัยกับสามีจ้ะยอดประมาณล้านสามรอบแรกคือนุชเข้ามาเล่นแชร์พอแจกดอกมาเราก็จองจองในกลุ่มนะคะหลายๆคนเขาจะให้ดอกเรารายห้าวันครั้งพร้อมทุนคืนนะคะ
ร่วมเล่นแชร์กับเขามาก่อนในบ้านเนี่ยประมาณปีหนึ่งมีนายทุนต้องการเงินนะหนูได้ร้อยละห้าสิบแล้วหนูแบ่งให้พี่เท่านี้เท่านี้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จ่ายดอกดีมาตลอดหมายถึงว่าห้าวันเขาก็โอนมาให้ห้าวันเขาก็โอนมาให้พอวันที่สี่เขาก็ประกาศเลยบอกว่าเขาขาดสภาพคล่องไม่ไม่สามารถจ่ายต้นคืนเราได้แล้วดอกคืนเราได้แล้ว
หลอกว่ามีนายทุนเราก็เอาไปปล่อยค่ะ ยอดรวมๆก็ล้านกว่าบาทค่ะแล้วตอนนี้ก็คือรับผิดชอบคนข้างนอกเยอะมากแบกรับภาระ
รัตนาพรก็เชิญชวนให้ไปเล่นแชร์เก้าแสนห้าก็มีออมด้วยค่ะก็ให้แบบ เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ มีรายวัน รายห้าวัน แล้วแต่
รัตนาพรอ่อนอุทัยกับสามีเขาอะค่ะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนนะคะเท่าที่รวมได้นะคะตอนนี้จะให้ดอกเบี้ยค่ะเงินปันผลเงินออมอะคืนทุกห้าวันก็คือดอกร้อยละยี่สิบเอ็ดต่อเดือนนะคะหนึ่งแสนก็จะได้สองหมื่นหนึ่งพันคนในลูกแชร์เนี่ยจะไม่รู้นะคะว่าเขาไปส่วนตัวขอคนนี้คนนี้คนนี้อยู่ๆเขาก็ประกาศว่าขอหยุดออมนะคะสภาพคล่องในบ้านไม่มีตอนนี้แล้วก็อ้างว่าในทุนอ่ะเขาไม่คืนเงิน